ที่เครื่องบินลำเลียง 430 นะครับของกองทัพโมร็อกโกนั้นพุ่งเข้าชนภูเขานะครับทำให้มีผู้โดยสารได้เสียชีวิตไป 78 คน แต่ว่ามีผู้รอดชีวิตด้วยตามรายงาน 3 คนครับ เครื่องบินเฮอร์คิวลิส 430 ประสบอุบัติเหตุท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้าย ขณะพยายามร่อนลงจอดที่สนามบินในเมืองกูเอลมิม ทางตอนใต้ของโมร็อกโกเมื่อวานนี้ชาวบ้านบริเวณนั้นบอกว่าสภาพอากาศเวลานั้นมีหมอกลงจัดมาก หน่วยกู้ภัยไปถึงจุดที่เครื่องบินพุ่งชนเขาและช่วยเหลือผู้รอดชีวิต 3 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนที่เหลือ 78 คนบนเครื่องบินนั้นเสียชีวิตทั้งหมด เจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ศพได้แล้ว 42 ศพครับ สมเด็จพระราชาบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ทรงมีสารส่งถึงครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยแสดงความรู้สึกเสียพระทัยอย่างสุดซึ้งต่ออุบัติเหตุที่น่าเจ็บปวดในครั้งนี้ เครื่องบินลำนี้อยู่ระหว่างการบินจากฐานที่มั่นทางทหารในเมืองดักคลาเขตซาฮาราตะวันตก เพื่อไปยังเมืองเคนิตรา ซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงราบัตประมาณ 40 กิโลเมตร นับเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงทางอากาศที่เลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่เครื่องบินกองทัพอากาศตกใกล้กับกรุงราบัตเมื่อปี 2516 ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 105 คน